ท่านสาธุรชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลาก่อนที่จะเิญพระกรรมฐานในวันนี้ก็จะขอ,อนำบคุคคลตัวอย่างสำหรับบคุคคลตัวอย่างนี้ก็ต้องมีความประพฤติเนื่องในการเริญพิะกรรมทานและบรรลุมรรคผลมาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้รับทราบเพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐาน เรามักจะมีความเข้าใจกันว่าต้องทำอย่างนั้นบ้างต้องทำอย่างนี้บ้างจริงจะบรรลุมากผลบางทีก็มีความรู้สึกว่าคำสอนที่ผมสอนไปมากๆแล้วก็คำสอนนี้ดูว่าจะล้นเราก็จะต้องปฏิบัติตามเสียทุกอย่างมันจริงจะบรรลุมากผล ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเจะหนักใจสําหรับบรรดาท่านักปฏิบัติแต่ความจริงการปฏิบัติพระธรรมคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จตัวสัมมาสัพพุติเจ้านี่ถ้าว่าเรามีใจจริงแล้วแล้วก็สามารถจะจับอภบธรรมหมดใดหมดหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติ ก็มีโอกาสจะบรรุมรรกผลเหมือนกันไม่จำเป็นต้องปฏิบัติทุกอย่างแต่ว่าที่พระพุทธเจ้าทรงเทศมามากก็ทั้งในเพื่อเป็นไปตามอัตยาสัยของคลผู้ปฏิบัติเพราะว่ามีอัตยาสายัยมีกำลังใจไม่เสมอกันถ้ามีกำลังใจดีๆตั้งใจจริง ้ารทำคำสอนสอนข้องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีอะไรยากเลยที่เข้าใจว่ายากก็มีความรู้สึกว่ายากก็เพราะว่าตนเองสร้างความยากให้เกิดขึ้นในจิตต่อไปก็มาดูตัวอย่างเทวบุคนนี้ก็ปฏิบัติได้ดีช่วเวลาคืนเดียวก็สามารถทำได้ แล้วท่านบุนี้มีความรู้สึกอย่างไรมีการปฏิบัติแบบไหนความจริงเรื่องนี้เมื่อวันพระที่แ้วก,ก็เทศมันมแล้วครั้งหนึ่ง <c oughs> แต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสบายมากคลุกคลักน่อยร่างกายร่างกายเพลียเกือบจะเดินไม่ไหวแต่ว่าบางทีท่านหลายจะไม่ได้สังเกตก็ค,คิดว่าผมปกติ เรื่องรามีว่าในสมัยมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทพธเจ้าทรงประทิเสด็จประทับยับยั้งสมราณิยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมานทรงปรารภท่านพระหกุติกะเทรีตอนนี้ท่านอาจจะแปลกใจนะ ถ้าท่านผูนี้เป็นผู้หญิงผมใช้คำว่าท่านพระโุติกาเทรีก็เพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์เป็นแล้วจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วผมถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้เลิศทางนั้นเลิศสำหรับผมแต่คนอื่นจะมีความรู้สึกยังไงผมไม่ทราบแล่องสมเด็จพระหามุนีจได้ตัดพระธรรมเทศนาว่า <c oughs> โยจาวัสสตังชีวเวเป็นต้นเนื้อความนี่โดยย่อความจริงเนื้อความนี้มีนิดเดียวในเนื้อความมีอยู่ว่าพระอนอนท์ได้กล่าวว่าได้ยินว่าในแต่กุลแต่กุลหนึ่งในเวืยงสาวัตถีตระกูลน,นี้มีบุตริกันเจ็ดคนและก็มีพิดาเจ็ดคน เมื่อวันพลาดนี่เขว่าเจ็ดอย่างเดียวไม่ได้สองเจ็ดเพราะว่ากําลังป่วยมากอาจจะพลาดตั้งไปบ้างท่านที่บันทึกเสียงไว้ก็ต้องขออภัยด้วยคือว่ามีลูกผู้ชายเจ็ดมีลูกผู้หญิงเจ็ดลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงทั้งหมดนั้นก็จเจริญวัยใหญ่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่งงานเป็นแล้วก็มี แต่ถ้าว่ายังอยู่ในว่านรวมกันยังไม่มีใครแยกท่านนี้เพราะว่าท่านพ่อมีนโยบายที่ยังจะไม่ยอมให้บุตรแยกออกไปจากเรือนให้ประกอบกิจการงานร่วมกันแบ่งสันปันส่วนถ้าว่ากษัตรสมัยธมานดาก็เรียกว่าเป็นสหกรณ์ร่วมกันให้สหกรณ์นี้แปลว่าทำงานร่วมกันแบ่งผลได้สมให้สม่ำเสมอกัน สำหรับท่านพ่อในให้ความสุขกมัดาลูกๆทั้งหลายตามสมควรที่จะิงมีท่านกล่าวว่าในสมัยต่อมาท่านพ่อของชนหลายเหล่านั้นก็ตายนี่จะไม่ดีนะกว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตาย <c oughs> ไม่ใช่เย่าะานั่งตายแต่คนที่เล่าเรื่องให้ฟังที่แม่เราเองเนี่ยกำลังฟังกันอยู่นี่ก็รู้จักตายเป็นเหมือนกันให้มีความรู้สึกอย่างนั้นถ้ามีความรู้สึกไว้ยอย่างนี้เสมอๆแล้วก็ดีทุกคนแต่คนที่ไม่นึกความตายนี่ไม่ดีก็จิตมันก็หนักก็บในความโลภความโกรธความหลงไม่รู้จักประมาณตัว หรือว่าไม่รู้จักหาความสุขที่เพิ่งมีมาข้างหน้าในสมัยเมื่อตายไปแล้วหรือ <c oughs> <c oughs> ว,ว่าความสุขที่เพิ่งได้ข้างหน้าก็ได้แก่ทานน้ำใหม่คือบุญในสัเด็การบริจาคทานศีลใหม่บุญในสมัมเร็ดการดักษาศีลภาวนาใหม่บุญสําเร็ดการเจริญภาวนาสามรายการนี้จัดว่าเป็นมหาสมบัติของบุคคลผู้รวงรับไปจากโลกนี้ จะมีสมบัติใหญ่ในตามดำบาลีที้กล่าวว่าท่านมหาอุบาสิกาคนนั้นเมื่อสามีตายไปแล้วท่านแม่ก็ยังไม่ยอมแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับบรรดาลูกสิงและลูกชายทั้งหลายก่อน หรือว่ายังให้ลูกหญิงและลูกชายอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมบ้านทํากินร่วมกันแบ่งกันกินร่วมกันไปไรพางพลางก่อนในครั้งนั้นบรรดาลูกหญิงและลูกชายท่านไหลเขาก็พากันพูดก็ก็พากันบ่นเพราะว่าเมื่อวีดาตายไปแล้วนี่พ่อตายไปแล้วแล้วก็ท่านแม่นี่ยังไม่ตาย ล้วแม่ก็จะมาหวงทรัพย์สินไว้เพื่อประโยชน์อะไรเพราะกองทรัพย์มรดกนี่มันก็มีมากแม่คิดว่าถ้าแบ่งให้พวกฉันไปแล้วหรือพวกผมไปแล้วแม่คิดว่าพวกผมหรือพวกพวกฉันจะไม่อาจที่จะเลี้ยงแม่ได้หรือยังไงนี่เป็นวาทถ้าของลูกตามธรรมบาลีเท่าไหร่อย่างนี้แต่ว่าผมแก้มาเป็นภาษาไทยล้วน สำหรับท่านแม่ฟังคำของลูกทั้งหลายเหล่านั้นก็หนึ่งเสียแกพูดในตอนแรกท่านก็หนึ่งต่อมาบรรดาบททั้งหลายเหล่านั้นพูดลูกหญิงลูกชายก็พูดกันบ่อยๆพากันคิดว่าพวกลูกๆบรรดาลูกๆพากันคิดว่าพวกเราจะต้องเร่งเราให้ท่านแม่ในช่วยกันแบ่งทรัพย์สินให้ก่อน าว่าท่านกราแก่แล้วเวลานี้ท่านพ่อตายถ้าท่านแม่ตายไปสิเครื่องทรัพย์สมบัติมันจะยุง่งนี่เรื่องของคนเลวมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ความจริงถ้าพวกลูกหญิงลูกชายรวมทั้งหมดสิบสี่คนถ้าว่าแกจะไม่ยุ่งสังอย่างเดียวก็ไม่มีใครจะมายุง่ง เมื่อทรัพย์สินของพ่อแม่มีเท่าไหร่ก็พากระแบ่งสรรปันส่วนเท่าๆกันมันก็หมดเรื่องต <c oughs> ่านนี้พวกแกไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดว่าจะให้แม่แบ่งเสียก่อนก่อนที่แม่จะตายแล้วท่านแม่ก็เลยเห็นเด็กพวกลูกเขาพูดบ่อยๆว่าแม่คนเดียวนะ่ะลูกเลี้ยงได้คุณแม่ไม่ต้องห่วงลูกหญิงทั้งเจ็ดคน ลูกผู้ชายเจ็ดคนรวมเป็นสิี่คนพ่อกับแม่สองคนเลี้ยงลูกมาได้แต่ว่าลูกสิบสี่คนจะเลี้ยงแม่ไม่ได้จะได้แม่คนเดียวเท่านั้นเมื่อพวกลูกกะเขาพูดแบบนั้นบ่อยๆท่านแม่ก็ใจอ่อนคิดว่ายัางไงยังไงลูกก็คนจะเป็นลูกเขาจะไม่ทิ้งแม่ให้ตายจึงได้แบ่งทรัพย์ปันส่วนกันโดยความยุติธรรม แบ่งเป็นคนละส่วนละส่วนส่วนก็เป็นคนมีสมบัติมากอยู่ในฐานะขั้นเศรษฐีทรัพย์ก็นคเยอะนี่ตอนที่แบ่งทรัพย์ไปแล้วเมื่อเวลาล่วงไปได้สองสามวันเพราะว่าในระหว่างตอนต้นแม่ก็อยู่กับลูกชายคนโตนี่ลูกเสียพัยก็ได้นั่งบนกาบนกับพัวเขานะ ว่าคุณแม่นี่มาอยู่กับเราในเรือนเท่านั้นเหมือนกับว่าให้เราเหมือนกับเหมือนกัว่าท่านแบ่งทรัพย์ให้เรานี้ไว้สองส่วนคือความจริงทรัพย์ที่จะมีอยู่ท่านก็บแบ่งให้คนอื่นเป็นคนละส่วนส่วนได้ว,ว่ามีสิบสี่คนเอาสิบสี่หารได้ไปนคนละเท่าๆกัน <c oughs> แต่คุณแม่ท่านก็มานั่งกินอยู่ที่บ้านเราคนเดียวบ้านเดียว ท่ามาได้แบ่งให้เราสองส่วนถ้าเราสองส่วนเกินก็จะบ้เขาหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งถือว่าเป็นส่วนของท่านแมท่านจะมานั่งกินนั่งใช้อยู่กับเราเอาเป็นส่วนของท่านก็เห็นเป็นเห็นว่าเป็นของไม่แปลกแตานี่แม่แบ่งให้เราส่วนเดียวถ้าคนอื่นแต่ามานั่งกินนั่งใช้กับเรานี่เราก็แย่นี่ในเวลแม่คนเดียวเลี้ยงลูกได้ สิบสี่คนแต่ว่าลูกคนเดียวลูกสิบสี่คนนี่จะเลี้ยงแม่ไม่ได้ในตอนนี้สำหรับท่านแม่เมื่อถูกที่ก็ถูกลูกสะพ้ยก็ดีถูกลูกชายก็ดีก็นั่งบนในทํานองเดียวกันว่าแม่ทาไมไม่ไปบันอื่นมา่าอไรจ้ากินข้าวกินปลาไมา่ใช่เงินใช่ทองนี่บ้านนี้บ้านเดียวนี่ผมก็แย่ที่ก็รับ ส่วนน้องๆอ,อ,อีกสิบสามคนก็ได้กำไรราะทรัพย์สินมันได้เท่ากันนี่ท่านแม่ทนก็บ่นไม่ไหวก็ไปบ้านคนอื่นไปบ้านลูกไม่ตอนไรแม่ท่านไล่ไถึ่ติบสี่คนแล้วคนนี้มันไม่จบก็ถ <c oughs> ไปบ้านลูกคน,นที่สองที่สามที่สี่ถึงคนที่สิบสี่มันก็พูดแบบเดียวกันพูดอย่างเดียวกันหาว่าแม่ไปเบียเดเบียน อืมดูเถอะท่านที่มีลูกทั้งหลายยังไม่ดีแต่คนอยากมีลกูกไม่มีลูกก็อ,อยากจะมีลกูกมีลกูลกผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อยากจะมีลกูกผู้ชายมีลูกผู้ชายแล้วก็อยากจะมีลูกผู้หญิงเมื่อมีลูกขึ้นมาแล้วท่านลูกดีก็บุญตัวหรืยังไงยังไงพ่อแม่ก็ไม่เคยได้ทุนคืน มีแต่จะหมดไปเ้่าแกมีน้ำใจดีมันก็น่าคิดถ้าไปโดนลูกอากตันยูไม่รู้คุณแบบนี้เพร็ต้องเป็นแบบแบบท่านพูกนี้แหละเป็นนั้นว่าท่านแม่ถูกดูมีถูกถูก,ถกดูมินจากลูกหญิงจากลูกชายสิบสี่คนไม่มีใครเขาต้องการท่านท่านยะว่านั่งคิดว่านี่ประโยชน์อะไรนะที่เราจะมานั่งอยู่ในสำนักในที่ทุกคนทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ความจริงลูกพวกนี้มันเป็นลูกอักตัญญยูไม่รู้คุณเราก่อนที่มันจะเกิดแล้วอุ้มท้องมันมาแสนจจลําบากการคลอดทั้งทีก็เต็มไปดได้ทุกเวทนาอย่างหนักเวลาที่มันเด็กๆเกินช่วยตัวมันไม่ได้เราก็ทำทุกเสิ่งทุกอย่างนอนก็ไม่เต็มตื่นกินก็ไม่เต็มอิ่ม <c oughs> แสนลำบ,บากด้วยการทั้งพวงพวกความรักลูก แต่ถ้าว่าลูกกับสนองความรักและความอกตัญอยู่ทรพย์สินทั้งหลายเหล่านี้เราสามีพัญญาสองคนหามาเจ้าคนนี้มาครองทราบคนแล้วกลับไม่รู้คุณในเราสำหรับคนที่ไม่รู้จักคุณคนไม่รู้จักคุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คุณในจะคุณแบบนี้เราก็ไม่น่าจะอยู่ที่นี้ ตั้งตัดสินใจว่าถ้าตัดธนบัตินี้เป็นตนไปเราจะไปโปวดเป็นนามพิสุนีเป็นพระนี่วัดนี่เขารับของที่คนไม่ต้องการเรียกว,วัดไม่มีจังไรแมว 5, ห้าม้าหกเขาบอกว่าทําบ้านเขาเลี้ยงมันมีจังไรเขาก็มาปล่อยวัดนี่คนที่เขาไม่ต้องการนี่ข้าวัดฟัดก็ไม่รังเกียจ พราะวัดเป็นเขตอุดมมงคลเมื่อ,มมอน,นางคิดอย่างนี้แล้วก็ไปสู่สำนักของนางไิสุนีขอบรรพชาขอบรรพชานางิสษุนีทั้งหลายเหล่านั้นให้บรรพชาแล้วนางได้ออกสมบทปรากฏวชื่อว่าพระหุปุติกาเทรีคำว่าพระหุปุติกาเทรีนี้แปลว่าพระเทระผู้หญิงนะเทระผู้หญิง ผู้มีบุรมาก <c oughs> นางคิดว่าเราบทในเวลาแก่เราก็ไม่ควรจะประมาทในชีวิตยิงควรจะปฏิบัติแก่นาภิสุนีทั้งหลายถ้คิดแล้วว่าจะทำสมณธรรมตลอดคืนมีหมายความว่าเธอตั้งใจไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นนาวิสุนี เมื่อเวลาบวชเข้ามาที่แรกท่านพระอุปชายก็ให้กรรมฐา,านหาาาน้าวเกศารมานะคาทันตาตะโจต่ความจริงนี่ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้กันแบบนั้นแบบนี้นี่สมัยนี้ก็ให้กันให้กันไปให้กันมาบางทีอุปชาไม่รู้ในเวลานั้นพระบวชก็มาท่านพระอุปชายก็สอนอุปชาใหญ่คือใครคือพระพุทธเจ้า ก็สอนให้พยายามเห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์แต่ว,ว่าคนเราทุกคนในโลกไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งแน่นอนท่าสภาวะของโลกทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วมีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปินสุด ชาปิทุขาความเกิดเป็นทุกข์เชราวิทุขาความแก่เป็นทุกข์มนะนปิทุขังความตายเป็นทุกข์โศกฤติวัตทุกโทมนัสสุปายาตความเศร้าโศกเสียใจจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายจงตัดอะไรในชีวิตเธอร่างกายเสียจงตัดความอะไรในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียหมด เห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์การเกิดเป็นปัจจัยของความทุกข์เราจะไม่เกิดต่อไปขึ้นชื่อว่าขันห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเราจะวางภาระขันห้าก็เราเสียจะวางภาระขันห้าของบุคคลอื่นเสีย จะวางวัตถุทั้งหมดเสียจาจิตใจถือว่าในทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราจงอย่ามีความผูกพันในขันหา้าพระพุทธเจ้าเทศน์ทีานี้นางตั้งใจฟังแล้วก็คิดคิดว่าเออจริงนะหัวเรารักกันแย่าตายก็ตายไปซะแล้ว ไอ้ลูกที่เรารักจริงกว่าชีวิตมันก็อากตัจนยูไม่รู้คุณเราทรัพย์สินที่เราหามันได้เพราะแบ่งให้มันไปมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์ของมันไปอยู่บ้านมันมันก็หาวปแย่งกินแย่งใช้อันนี้พระพุทธเจ้าท่านเทศจริงเธอจึงตั้งใจว่าเราจะทำวัดปฏิบัติกัรพัฒน,นาวิสุนีนี่ให้ถึงที่สุดด้วยความกระตัญญูรู้คนที่ท่านให้อุปสมบทบรรพชา แล้วคิดต่อไปว่าวันนี้คืนนี้ทั้งคืนเราจะทำสมณะทำคืนอย่างรุ่งถ้ามันไม่ได้ก็มันตายไปเสี้ยร่างกายจังไรนี่เราไม่ต้องการเวลานี้โผัวก็ตายแล้วลูกลูกก็กระตัญยูไม่รู้คุณเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งขึ้นชอว่าโลกที่หาเป็นที่พึ่งไม่มีสำหรับเรา อันห้าของเราและร่างกายของเรามันก็กําลังจะพังเวลานี้เราต้องการอย่างเดียวคือธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสองสนเราจะทาจิตตัดก,กังวลทั้งหมดคือไม่มีความเยื่อใยในร่างกายไม่มีความเลื่อยเยื่อใยในโลกบุตรธิดาไม่มีความเยื่อใยในทรัพย์สินไม่มีความเยื่อใ,ใยอใ,ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก <c oughs> เมื่อเธอตัดสินใจอย่างนี้แล้วเจอมือจับเสาต้นหนึ่งภายใต้ถุนกุฏิเขาเรียบริษาทเนะเดินเวียนไปตามเสทาทำสมณธรรมแบบจงกรมเพราะเป็นคนแก่นี่มันมืดมืดไม่มีกระแสไฟสว่างอย่างเราก็มือจับเสาเพือ่อแตะเสาเดินวนเสาเมื่อเวลาจะเดินจงกรมก็มือไปจับใบต้นไม้้องคิดว่า สีสาของเราอาจกจะระทบต้นไม้นี้คนใดเพราะมันมืดจึงแตะต้นไม้ต้นโน้นบ้างแปะเสาต้นนี้บ้างกันเพราะในป่ากันต้นจะชนต้นไม้ตายเดินบนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นทำสมณธรรมนึก่ถึงเวลทําคำสั่งสอนได้คิดว่าเราจะทำตามธรรมดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสแสดงแล้ว เอิทั้งเมื่อเธอตามนั้นถึงทำนั้นอยู่ในขณะนั้นเองรำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธคุณีทรงแผ่ฉับพนันราศสีสรัศมีอุเบการมาเฉพาะหน้าเพื่อจต่งกำแนงว่าพระหปุติกาพระหปุติกาโรองเสียงเร่กช่อ ความเป็นอยู่แม่ครู่เดียวของบุคคลที่เห็นธรรมที่เราสแสดงแล้วย่อมประเสริฐกว่าคนที่มีความเป็นอยู่ร้อยปีของบุคคลผู้ไม่นึกถึงธรรมและไปเห็นธรรมที่เราสแสดงแล้วและพระองค์ก็ทรงตัดเป็นพุทธภาสิตว่าพระหุปุติกาก็าผู้ใดไม่เห็นธรรมอันยอดเยี่ยม เพงเป็นอยู่ร้อยปีความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นทำมันยอดเยี่ยมเระเสริฐกว่าเป็นไหนไหนองสมเด็จพระจอมไตรบรมสัตย์เสนาตรัธิงยงเท่านี้ก็ปรากฏว่าท่านพระธธพหูปุติกาปัรลุอลาหัตะผลนี่ที่นำเรื่องนี้มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัท,ทก็ให้เพื่อเป็นตัวอย่างว่าเป็นกำลังใจของท่าน เวลาที่ท่านจะเจริญสมณธรรมประพฤติปฏิบัติในธรรมะคำอ,องสงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้มีกำลังยอดจะกำลังใจย,ยอดเยี่ยมแบบนี้เอาจริงเอาจัง <c oughs> ไม่ใช่สักเดียวว่าทำตนเป็นผู้รู้ทำตนเป็นนักปฏิบัติสมถกรรมฐานนิพานากรรมฐาน แต่ว่าจิตใจของเรานั้นยังมีความผูกพันอยู่ในร่างกายบ้างมีความผูกพันอยู่ในทรัพย์สินบ้างมีความผูกพันอยู่ในคนที่เรารักบ้างคําว่าคนที่รักนี่ไม่ได้หมายความว่าคู่รักเสมอไป <c oughs> หมายถึงคนดีเนื่องถึงกันถ้าจิตใจเขาบรรดาทถ้าพุทธบริษัทเป็นอย่างนี้ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่เข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จตุสมาสัมพุตธเจ้าทรงสอนแล้วนี้ต้องดูตัวอย่างพระอุปปฎิกาพระอุปปิกาเออตั้นผู้นี้ท่านวางทุกอย่างเอาจริงเอาจังที่ตัดสินใจว่าเราจะทำสมณธรรมคืนนี้คืนยังรุ่งมันจะตายเสียก็ตามที กำลังใจตอนนี้ตรงกับกำลังใจเขาองสเม,ม,เ,สม,สมสเด็จพระินสีเมื่อวันที่ยมบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณที่สมเด็จพระพิเตมานมทรงตัดว่าเราไม่บรรลุสุสมามิสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เลือดเนื้อใจเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตจินรีจะตายก็ช่างจะไม่ยอมลุก <c oughs> อย่างนี้ชื่อว่าเป็นอารมณ์ตตดคันห้า ไม่มีความเยื่อใย,ยอยู่ในขันห้าท่านวาหูปุติการนี่ก็มีคติเช่นเดียวกันเมื่อท่านมีคติเป็นอย่างนี้แลิมีอารมณ์เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสศีทรงชมเชยท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศรสารสนิขชนผู้สำดับแล้วทุกท่าน ถ้าท่านคิดว่าท่านจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จตัวสัมมาสัพพุทธเจ้าจริงๆเพื่อสมกับคำว่าท่านเป็นพิสุท่านเป็นสมมเณรนท่านเป็นอมบ,บาสุอมบาสิกาก็ขอให้เตียตั้งกำลังใจของท่านให้เหมือนกับพระอ,อุปติกาคนนี้ตัดก,กังวลตัดความหงใยใดทั้งสิน้น แต่จงวลนแม้แต่ชีวิตของท่านคิดว่าเราต้องการทำทำเท่านั้นที่จะเป็นเหตุบันดาลความสุขให้แก่เราเอาละท่านนั่งหลายมองดูเวลาก็หมดเส้นแล้วเรื่อาการบันทนึกนี่ถ้าว่าใช้บันทึกมากเกินไปเวลาถ่ายทอดแค่เศษหน้าขาดบ้างหลัางขาดบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติว่าแต่เพียงเท่นี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล ย o มีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังนำไปปฏิบัติตองทุกท่านสวัสดี